ทำเนียบขาวสหรัฐประกาศภาษีเก็บเกือบทั่วโลกสูงสุด 41% ไทย มาเลเซีย กัมพูชา กอดคอได้ประเทศละ 19% แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดของโลกในรอบ 14 ปีเกิดขึ้นที่รัสเซีย 8.7 แมกนิจูด เตือนคลื่นยักษ์สึนามิทั่วมหาสมุทรเอเชียแปซิฟิก IMF ปรับตัวเลขเศรษฐกิจโลกขึ้นแผ่วๆ ในขณะที่ประเทศไทยปรับขึ้นเบาบางแต่ก็แตะ 2% เป็นผลสำเร็จ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ สวัสดีครับ พบกับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ใน BTimes Recap ทุกวันเสาร์นะครับ 10 โมงแชร์ Facebook BTimes แล้วจะได้รู้เลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นทั้งในและต่างประเทศกันนะครับ อย่าลืมเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะถูกเก็บภาษี 19% จากอเมริกาครับ เพราะฉะนั้นเปิดคำถามกันเลยท่านผู้ชมคิดว่าตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยถูกเก็บภาษี 19% ฟื้นหรือไม่ฟื้นในปีนี้ ถ้าคิดว่าฟื้นพิมพ์ฟื้นนะครับ ถ้าไม่ฟื้นพิมพ์ไม่ฟื้นกันมานะครับ และเราเริ่มต้นกับการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ 28 กรกฎาคมนะครับ ก็คือการเจรจาหยุดยิงกันระหว่างไทยกับกัมพูชาครับเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการเจรจาของทั้งสองฝ่าย และก็มีฝ่ายที่ 3 ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมก็คือประเทศมาเลเซียนั้น ได้มีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับของเราเองก็รักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยนะครับในขณะที่ทางกัมพูชาก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตไปร่วมประชุมกันที่ปุตราจายาซึ่งเป็นทำเนียบรัฐบาลของประเทศมาเลเซียครับแล้วก็คนที่นั่งอยู่ตรงกลางนะครับถือว่าเป็นคนที่จะฟังการข้อเจรจาต่างๆก็คืออันวาอิบราฮิมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับการเจรจานั้นมีถึงประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆครับในช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่บ่าย3จนกระทั่งไปจบเวลา5โมงเย็นเสร็จแล้วก็มีการแถลงผลของการเจรจาออกมาก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดกันเอาไว้ก็คือทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไทยกับกัมพูชานั้นเห็นด้วยหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขครับเสร็จแล้วก็มีการจัดกระบวนการขั้นตอนต่างๆเกิดขึ้นหยุดยิงเสร็จก็มีการพูดคุยกันระดับหน่วยทหารในพื้นที่เสร็จแล้วก็ไปต่อในการประชุมที่เรียกกันว่า GBC กันต่อไปนะครับทีนี้หลังจากการเจรจาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็กลับประเทศของตัวเองก็ปรากฏว่าการที่มีการปะทะกันแบบประปรายก็ยังมีเกิดขึ้นกันนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในช่วงของการที่ปะทะกันจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่จะมีผลทำให้การหยุดยิงชั่วคราวนี้นะครับปรากฏว่าทางการไทยโดยทางทหารเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด 11 พื้นที่สำคัญนะครับแต่ว่าที่เป็นประเด็นกันก็คือตัวปราสาทตาควายนะครับซึ่งตัวปราสาทนั้นก็ยังคงมีกองกำลังทหารของกัมพูชานั้นอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะฮะ ในกระบวนการต่อมาก็มีการเชิญทางด้านของทูตทหารต่างชาติเข้ามาเป็นสักขีพยานแล้วก็ตรวจดูในแต่ละว่าพื้นที่นั้นได้รับความเสียหายตามข้ออ้างหรือเหตุผลกันอย่างไรไม่ว่าจะเป็นทั้งของด้านกัมพูชาแล้วก็ในของประเทศไทยนะครับทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในช่วงของต้นสัปดาห์นี้ครับ29 กรกฎาคมทั่วโลกสั่นสะเทือนกันทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเพราะว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวในทะเล 8.7 แมกนิจูดนะฮะถือว่าเป็นการสั่นไหวที่รุนแรงที่สุดของโลกในรอบ 14 ปีเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงของวันที่ 29 กรกฎาคมถ้าใครอยู่ประเทศไทยก็ตอนเช้าๆกันเลยนะครับประมาณสัก 6:30 ถึง 7 โมงได้เนี่ยนะครับมีการรายงานแผ่นดินไหวเกิดขึ้นโดยสำนักธรณีวิทยาของทางสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าจุดที่สั่นไหวเนี่ยอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกและตรงจุดนั้นอยู่ห่างจากคาบสมุทรคัมชัตกาซึ่งเป็น แคว้นหนึ่งของทางรัสเซียตะวันออกไกลเลยทีเดียวครับทีนี้จุดที่สั่นไหวลงไปเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วนี่ถือว่าตื้นทีเดียวนะครับเพราะเพียงแค่ 19 กิโลเมตรกว่าๆจากผิวน้ำทะเลและจุดที่สั่นไหวดังกล่าวเนื่องจากว่า 8.7 แมกนิจูดเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้เกิดคลื่นสึนามิและมีการเตือนคลื่นสึนามิเนี่ยนะครับทั้งเตือนคลื่นระดับสูงสุดที่เป็นระดับอันตรายสูงกว่า 3 เมตรและมีคำเตือนอพยพผู้คนเนี่ยนะฮะนับเป็นการไหวที่ใหญ่ที่สุดในรอบ 14 ปีของโลกก็เพราะว่า คลื่นและระยะเวลารวมถึงการเตือนสึนามินั้นครอบคลุมทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกครับมีการเตือนกันตั้งแต่รัสเซีย ญี่ปุ่นเกาะกวมรัฐฮาวายของอเมริกาฮ่องกงหรือแม้แต่ฟิลิปปินส์และมาจบที่อินโดนีเซียท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าการสั่นไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นด้วยรวมถึงมีการอพยพที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ 1.9 ล้านคนนับเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่เหลือเชื่อในปี 2025 เลยทีเดียวครับ 31 กรกฎาคมมาตามนัดทำเนียบขาวสหรัฐนั้นแจกซองภาษีให้กับเกือบทุกประเทศทั่วโลกนะครับได้รับอัตราภาษีเก็บกันไปคนละเล็กคนละน้อยกันนะฮะตามกันมากันตลอดทั้งคืนในคืนวันที่ 30 ต่อยอดของ 31 กรกฎาคมตามเวลาในอเมริกาว่าตกลงแล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะประกาศภาษีให้กับประเทศไหนอย่างไรแต่ปรากฏว่าหน่วยงานที่ประกาศออกมาเป็นหน่วยงานแรกคือทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับการประกาศอัตราภาษีทั้งหมดเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้มีการทบทวนโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ปรากฏว่าอัตราภาษีที่สูงที่สุดเลยคือ 41% เมื่อเทียบกับวันที่ประกาศ 2 เมษายนวันที่ประกาศ 2 เมษายนเนี่ยสูงสุด 50% นะครับแต่ปรากฏว่าการสูงสุดในรอบนี้ที่มีการทบทวนก็คือสูงสุด 41% หนึ่งในนั้นก็คือประเทศซีเรียก็ถึงถือว่าต้องจ่ายสูงกันไปครับแต่ในขณะที่ต่ำสุดเนี่ยนะฮะก็จะเก็บเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองครับทำเนียบขาวของสหรัฐนั้นให้เหตุผลนะครับว่าถ้าหากว่าประเทศไหนที่อเมริกานั้นได้ดุลการค้าเล็กๆน้อยๆก็จะมีการเก็บประมาณเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเพราะว่าการประกาศเนี่ยก่อนจะถึงเส้นตาย 1 สิงหาคมเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือในกลุ่มประเทศอาเซียนกับประเทศที่กอดคอกันแล้วก็ใกล้กันเนี่ยยังไม่รู้หมู่หรือจ่าว่าตกลงจะได้ภาษีเท่าไหร่แต่ในที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยกัมพูชามาเลเซียได้อัตราภาษีกอดคอกันเลยฮะเท่ากัน 19% นะครับแล้วก็ถ้าจะดูส่วนต่างของอัตราภาษีที่มีการเจรจาแล้วก็ลดลงเป็นขั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะพบว่าสำหรับประเทศไทยนั้นอเมริกาลดให้ 17% ครับกัมพูชาอเมริกาลดให้ 30% และสุดท้ายมาเลเซียอเมริกาลดให้ 6% นะครับทั้งหมดนี้ถือว่าจะมีผลอีก 7 วันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเขาจะยังไม่ได้เริ่มเก็บ รายได้จากภาษีศุลกากรวันที่ 1 สิงหาคมแต่จะเป็นวันที่ 7 สิงหาคมนะครับและในการประกาศครั้งนี้ที่เหลือเชื่อเลยก็คือประเทศแคนาดาครับถูกสหรัฐอเมริกานั้นขึ้นภาษีอีก 10% กลายเป็นว่าจากเดิมจะต้องเสีย 25 ต้องเสียถึง 35% ครับแล้วยังเจอกรณีของการสวมสิทธิ์ถ้าหากว่ามาสวมสิทธิ์ ส่งสินค้าผ่านแคนาดาเข้าอเมริกาจะเก็บ 40% เหมือนอย่างเวียดนามนั่นเองครับ และก่อนจะถึงวันที่ 31 กรกฎาคมก็คือ 30 กรกฎาคมนั้นประธานาธิบดีทรัมป์สามารถปิดดีลภาษีการค้ากับชาติยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างเช่นอินเดียรวมไปถึงบราซิลและเกาหลีใต้นะครับในคืนวันที่ 30 กรกฎาคมนั้นก็ปรากฏว่ามีประเทศขนาดยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยสามารถตกลงเจรจากับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผลสำเร็จนะครับซึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการเจรจากับกลุ่มสหภาพยุโรปก็สามารถที่จะตกลงกันได้ที่ 15% กลุ่มสหภาพยุโรปนี่มีทั้งหมด 27 ประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นเก็บลงมาเหลือเพียงแค่ 15% จากเดิมจะต้องถูกเก็บถึง 30% ดีลที่ 2 ต่อมาที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยก็คือประเทศอินเดียครับอินเดียนี่ถือว่าน่าใจหายครับเพราะว่าเจรจาไปเจรจามาเนี่ยทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลอเมริกาบอกว่าคุยกับอินเดียเนี่ยน่าจะปิดดีลได้เร็วที่สุดแต่ปรากฏว่ากลับไม่ใช่และในที่สุดพอจบกันจริงๆอินเดียนั้นจะต้องจ่ายถึง 25% พร้อมกับระบุว่า เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าอินเดียยังคงซื้อทั้งพลังงานและอาวุธจากประเทศรัสเซียแล้วก็เรื่องนี้จะได้รับมาตรการคว่ำบาตรหรือขึ้นอัตราภาษีสูงถึง 100% นะครับและประเทศที่ 3 ยักษ์ใหญ่ต่อมาที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปิดได้นั่นก็คือเกาหลีใต้นะครับเจรจากันแล้วปรากฏว่าลดลง 10% จากเดิมต้องจ่าย 25 เหลือเพียงแค่ 15% อัตราภาษีนี้ถือว่าเท่ากับญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจดีลของเกาหลีใต้กับอเมริกาก็คือ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้สามารถที่จะคุยและก็ตอบปฏิเสธไม่เปิดตลาดให้กับสินค้า2อย่างเข้าสู่เกาหลีใต้นั่นก็คือข้าวกับเนื้อวัวนั่นเองครับเพราะถือว่าเป็นสินค้าที่เปราะบางและก็อ่อนไหวมีผลกับทางการเมืองของเกาหลีใต้ด้วยนะครับและที่น่าสนใจกันต่อไปนั่นก็คือประเทศบราซิลครับในที่สุดนั้นอเมริกาก็มีเรื่องไม้เบื่อไม้เมากับทางการเมืองของบราซิลเหมือนกันแต่ว่าในที่สุดก็ประกาศว่าเก็บอัตราภาษีของบราซิลนั้นขึ้นเป็น 50% และมีผลในวันที่ 6 สิงหาคมครับ ถ้าเราย้อนไปต้นสัปดาห์ 28-29 กรกฎาคมจะรู้ว่าเป็นดีลใหญ่โตมากๆระหว่างอเมริกากับจีนซึ่งเป็นการเจรจารอบที่ 3 นะครับสำหรับการเจรจารอบที่ 3 เรื่องภาษีการค้าระหว่างอเมริกากับจีนนั้นจัดขึ้นที่สวีเดนรอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้ว แล้วก็เป็นรอบที่หลายคนก็คิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าต่อเนื่องนะครับแต่ว่าทำมาทำไป 2 วันนี้ถ้าจะพูดกันตรงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้น้ำได้เนื้ออะไรเลยยกเว้นว่าจีนเสนอให้มีการเลื่อนเส้นตายนะครับ90 วันที่เป็นการประชุมรอบที่ 2 ที่กรุงลอนดอนนั้นเส้นตายจะจบ 12 สิงหาคมแต่ปรากฏว่าการเจรจารอบที่ 3 นั้นทำไปทำมา สิ่งหนึ่งที่ต้องรอการพิจารณาจากผู้นำสูงสุดของทั้งสองฝ่ายก็คือการเลื่อนเส้นตายออกไปอีก 90 วันนะครับสำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยนะฮะจนถึงขณะนี้ที่เราได้รายงานล่าสุดเนี่ยก็ปรากฏว่ายังไม่มีสัญญาณชัดเจนจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าตกลงแล้วจะเลื่อนดีลของจีนเนี่ยออกไป 90 วันตามที่จีนขอร้องกันหรือไม่นะครับก็ต้องจับตาดูครับว่าเพราะว่าดีลนี้เป็นดีลมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกคืออเมริกาและเศรษฐกิจเบอร์ 2 ของโลกก็คือจีนนั่นเองครับ และมาถึง 30 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่ 2 ของการประชุม 2 วันติดต่อกันของธนาคารกลางสหรัฐปรากฏว่าตรึงดอกเบี้ยตามคาดแต่ที่น่าสนใจก็คือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในรอบกว่า 30 ปีกับเสียงแตกของคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติสหรัฐนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฮือฮาครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะมองได้แม่นฟันธงได้ขาดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยแบงก์ชาติสหรัฐก็จะตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นไปตามคาดแต่ที่ว่าเหนือกว่าคาดและกลายเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ความคิดของคณะกรรมการนโยบายการเงินในแบงก์ชาติสหรัฐนั้นไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับคือเขาลงมติ9 ต่อ 2 เสียงว่าตกลงแล้วให้ตรึงดอกเบี้ยต่อและมี1เสียงนะครับที่งดไม่ลงคะแนนจุดตรงนี้น่าสนใจที่สุดครับเพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบเช็คไปแล้วปรากฏว่าใน 32 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเสียงแตกแบบนี้เกิดขึ้นในช่วง 32 ปีกันเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าบอกว่าตรึงก็จะไปทิศทางเดียวกันถ้าบอกว่าลงก็จะไปในทิศทางเดียวกันหรือถ้าบอกว่าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเสียงก็จะไปในทิศทางเดียวกันครับแต่การประชุมครั้งนี้ปรากฏว่าเหลือเชื่อทีเดียวนะครับกับการที่เสียงแตกออกมาไม่เป็นเอกฉันท์ในรอบ 32 ปีนะฮะและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าทุกคนตั้งคำถามขึ้นมาทันทีครับว่าขณะนี้เนี่ย กรรมการของในแบงก์ชาติอเมริกานั้นได้รับแรงกดดันจากทางการเมืองของอเมริกาหรือไม่เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอเมริกาเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อโพสต์โซเชียลมีเดียในลักษณะของการกดดันทั้งถี่ทั้งบ่อยและก็พูดถึงในลักษณะที่ต้องยอมรับกันตรงๆครับว่าเสียหายกับประธานธนาคารกลางสหรัฐเรื่องที่ว่าเขาไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยสักทีทั้งที่ตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งการเมืองอเมริกาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมากเลยทีเดียวครับแล้วก็มาถึงข่าวสุดท้ายในสัปดาห์นี้ครับก็คือ IMF ตัดสินใจ ปรับตัวเลขเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจประเทศไทยแต่ขึ้นแผ่วมากๆนะครับนั้นน่าสนใจครับอยากถามท่านผู้ชมนะครับว่าที่ IMF บอกว่าเศรษฐกิจไทยในนั้นจะโตขึ้นมาเป็น 2% ในปีนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อลองส่งดูนะครับถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อนะฮะถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อว่าตกลงแล้ว IMF นั้น คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะแตะ 2% นะครับ ข่าวนี้น่าสนใจครับเพราะว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้นบอกว่าการค้าของโลกเอาเข้าจริงๆแล้วก็ถือว่าล่อแหลมนะครับและกระทบต่อการขยายตัวเศรษฐกิจโลกอย่างต่อเนื่องแต่อย่างนั้นก็ยังมองเห็นอยู่นะครับว่าปีนี้ก็พอที่จะขยับเขยื้อนขึ้นไปได้เพียงแค่ 0.2% ก็เลยคิดว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะโตได้ประมาณ 3% ครับแต่ถ้าเรากลับไปเทียบการขยายตัวใน 3 ปีที่ผ่านมารวมถึงตัวเลขคาดการณ์ปีนี้ที่เพิ่งขึ้นเป้ามา 0.2% เนี่ยนะฮะจะเท่ากับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นขยายตัวลดต่ำลงต่อเนื่องถึง 3 ปีติดต่อกันครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการปรับตัวเลขเศรษฐกิจครั้งนี้ของ IMF นั้นประเทศที่ได้รับการปรับขึ้นมากที่สุดก็คือจีนแผ่นดินใหญ่นะครับโดยตัวเลขเศรษฐกิจของจีนนั้นถูกปรับเพิ่มขึ้นถึง 0.8% เลยฮะมายืนอยู่ที่ 4.8% ครับในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นก็ปรับขึ้นเหมือนกันแต่ดูว่าจะแผ่วมากกว่าจีนนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจต่อไปก็คือ IMF นั้นมีการปรับขึ้นเศรษฐกิจประเทศไทย ปีนี้คาดว่าจะขึ้นอีก 0.2% ก็ถือว่าดีใจกันได้นะครับในแง่เชิงตัวเลขเพราะก่อนหน้านี้เมื่อเดือนเมษายน IMF บอกว่าเราจะโตแค่ 1.8% เพราะฉะนั้นการปรับเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ก็ทำให้ไทยนั้นมีตัวเลข GDP ขึ้นมาแตะ 2% ได้อย่างสบายๆนะครับแต่ว่าถ้าดูกันจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นขยายตัวในระดับ 2% หรือต่ำกว่า 2% เนี่ยอยู่ในช่วงที่ผ่านมาหลายปีติดต่อกันนะครับและการปรับตัวเลขครั้งนี้ก็สะท้อนได้อย่างชัดเจนครับว่าไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจที่อยู่มีการปรับตัวลดลงนั้นเอาเฉพาะเศรษฐกิจโลกนะครับโตเนี่ยไม่ได้เกิน 3% เลยและเป็นการขยายตัวที่ต่ำที่สุดในรอบ 6-7 ปีที่ผ่านมาเพราะว่า 6-7 ปีนั้นเศรษฐกิจโลกขยายตัวประมาณกว่า 3% ด้วยกันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Recap กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ซึ่งเราจะเจอกัน 10 โมงเช้านะครับข่าวสารสรุปกันทั้งหมดในแต่ละสัปดาห์ส่งตรงถึงท่านผู้ชมทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสื่อ BTimes กันนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ